โก้เนี่ยมันเป็นเด็กขี้เกียจ
เออ
มันเป็นเด็กฉลาด
เออ
ลุงแกก็จะตายอยู่แล้ว
เออ
ลุงเขาเลยบอกว่าไอ้โก้พ่อไม่มีสมบัติอะไรจะให้เจ้าหรอกนะ
เออ
พ่อมีแต่หนังกระติกวิเศษเนี่ยที่จะให้เจ้า
หนังกระติกวิเศษด้วย
อ่าหนังกระติกวิเศษแต่ที่จริงแล้วมันเป็นหนังกระติกธรรมดา
พ่อหลอกเหรอ
เออหลอกแค่อยากจะให้มันรู้จักทำมาหากินไง
อ๋อ
อ่า
เออ
พ่อมันก็ตายไปแล้ว
เออ
ไอ้โก้ก็เอาหนังกระติกไปยิงอะไรไม่ถูกสักอย่างเลย
เออ
ก็มันยิงไม่เป็นไงทีเนี้ยในเมืองอ่ะ
เออ
พระราชาเนี่ยเขามีเทศกาล
เออ
ใครที่สามารถล่าสัตว์ใหญ่และดุร้ายที่สุด
เออ
มาได้จะยกเมืองให้ครึ่งเมืองแล้วก็จะยกลูกสาวให้ด้วยเวลาหมดการแข่งขันก็คือสามโมงเย็น
เออ เออ
ก็ออกหาสัตว์กันแต่เช้า
เออ
ได้เก้งได้กวางมามั่งได้หมีมามั่ง
อ่า
เออไอ้มักกะทายกก็ประกาศอ้าวมีใครใหญ่กว่าหมีอีกไหม
เออ
มีใครใหญ่กว่าหมีไหมไอ้โก้เดินอยู่ในป่ายังไม่ได้อะไรสักอย่างเลย
เออ
จะหมดเวลาอยู่แล้วเดินไปเจอกับดักเสือ
เออ เออ
เป็นหลุมพราง มีเสือโคร่งตัวเบ้อเร่อเลยนอนตายอยู่
เออ เออ
ตกลงไปในหลุมพรางไอ้โก้ก็ขึ้นไปลากมา
เออ
เมื่อมันจะทำยังไงให้คนเชื่อว่ามันเป็นคน ล่าสัตว์ตัวนี้มาได้
เออ
มันก็เอาลูกหินนะ
เออ
ยัดเข้าไปในตูดเสือ
เออ
สิบลูก
เออสิบลูก
อ่า มันก็แบกเสือไปเอามากระทายกเขาก็ประกาศเอ้ามีใครใหญ่กว่าหมีไหมโก้แม่งโยนเสือเข้าไปเลยขึ้นพระราชาตกใจไอ้สัตว์มึงมาได้ไงวะเนี่ยสัตว์ใหญ่ดุร้ายขนาดนี้
ลูก เออ เออ
ไอ้โก้ก็ชูหนังกระติกเลยนี่ผมยิงเข้าตูดเสือสิบลูกเนี่ยเสือจุกตายไปแล้ว
เออ
พระราชาก็เฮ้ย มันจะยิงเข้าตูดเสือได้ยังไงวะเสือมันก็มีหางเออมันแม่นจัดเลย
เออ เออแม่นจัดเลยนะ เออ
มึงผ่าท้องเสือมาดูดิ
เออ
ผ่าท้องเสือมาเจอหนังกระติกเจอลูกเออ
ลูกเออเจอลูกจริง
สิบลูก
ไปชี้ที่ขยันไปก่อนแล้ว
เออเขายัดไว้ก่อนแล้วโอ้โหชื่อโด่งดังเลยตอนนี้
เออโอ้โห
เป็นลูกเขยโก้
เออเสือโก้แล้ว
อ่า อ่าเป็นลูกเขยโก้ทีนี้เจ็บทีเนี้ย
เออ
มันมีข่าวมาว่าอีกเมืองหนึ่งเนี่ยจะมาตีเมืองไอ้โก้
เออ เออ
พระราชาเขาก็ไม่มีแบบทหารฝีมือดีนะ
เออ
เห็นจะมีแต่ไอ้โก้นี่แหละที่ว่ามีวิชา
เออ ปราบเสือเออ
เออไอ้โก้มึงเข้าไปดักเนี่ยมึงพาทหารเราเนี่ยเข้าไปดักไปฆ่าศึกในป่าดิอย่าให้มันมาประชิดเมืองเดี๋ยวชาวบ้านจะเดือดร้อน
เออ เออ เออ
ไอ้โก้ก็เอาแล้วชิบหายแล้วจะทำไงไอ้โก้เขาก็หอบเงินหอบทองเตรียมจะหนีไง
เออ เออ
อ่าพาทหารไปขี่ม้าไปพอถึงหน้าป่าไอ้โก้บอกไอ้พวกมึงรออยู่เนี่ยเดี๋ยวกูเข้าไปปราบมันเองแค่กูคนเดียวก็พอแล้ว
เออ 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 เออ
แต่มันจะหนีที่จริงแล้วอ่ะ
เออ
พอมันขี่เข้าไปเดี๋ยวทีนี้มันไปเจอโจรป่า
เออ
โจรป่าเนี่ยมันดักดักปล้นเสบียงข้าศึกอยู่
เออ
ไอ้โก้เขาก็จอดกลัวโดนปล้นทองเนาะ
เออ
ทีนี้พอข้าศึกมาที่จะมาตีเมืองไอ้โก้เจอโจรป่าปล้นเสบียงฆ่าตายเรียบเลย
ต้นป่าข้า
เออโจรป่าฆ่าฆ่าข้าศึกตายเรียบเลยไอ้โก้ก็เอาเฮียเอ้ยทำไงวะเนี่ยได้ผลงานอีกแล้ว
เออ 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 เออ
เอาก้อนหินไปยัดตูดข้าศึกทีละคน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 
เออ
เออไอ้ทหารทหารไอ้โก้ว่าเอ้ยมันไปนานจังวะ
เออ
ขี่เข้าไปดูเจอไอ้โก้ยืนชูหนังกระติกอยู่ท่านี้โอ้แบบว่าเท่จัดเลยเออ แบบว่าเท่จัดเลย
แต่ว่าคุณปราบหมดแล้ว
อ่าแปลหมดแล้ว
เออ
พระราชาตกใจโอ้โหไอ้โก้คนเดียวเลยเนี่ย
เออ
ผ่าท้องออกมาดูมีก้อนหินคนละก้อน เออ
ไอ้โกะชัวร์
อ่าทีนี้เลื่อนขั้นเป็นอำมาตย์โกะแล้ว
อำมาตย์โกะโอ้โห
อ่าอำมาตย์โกะดังเลย
เออ
ทีนี้ไอ้พวกโจรป่าเนี่ยเสบียงเขาหมด
เออ
ไอ้หัวหน้าโจรเขาบอกให้มึงช่วยกันคิดเดี๋ยวจะไปปล้นใครต่อเนี่ยไม่มีจะแดกแล้ว ไอ้ลูกน้องมันก็บอกว่าอำมาตย์โกะไงท่านอำมาตย์โกะรวยตอนเนี้ยเบิบหัวหน้าโจรแม่งก็ตกกระบาลเลยบอกไอ้สัตว์มึงไม่กลัวมันยิงหนังกระติกเข้าตูดมึงเหรอเออ
เออ เออ เออ
ไอ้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 ลูกน้องมันก็ว่าเออแล้วกูจะทำยังไงให้โกะยิงหนังกระติกไม่เข้าตูด
เออ เออ
มันบอกงั้นเราเอากระทะปิดตูด
เออ
อ่าไอ้โกะก็ยิงไม่โดนแล้ว
เออ
ใช่ไหมมันก็เอากระทะปิดตูดแล้วก็เอาอีดาบเนี่ยกำลังย่องขึ้นบ้านไอ้โกะ
เออ
กำลังย่องขึ้นบ้านไอ้โกะไอ้โกะก็เสือกนอนละเมอ
เออ
พวกมึงทำเหี้ยอะไรกันเดี๋ยวกูหนังกระติกยิงตูดได้หมดเลยหัวหน้าโจรไม่ยิงแม่งออกใจเลยแม่งสับเลย
วิ่ง
วิ่งเลยดาบเนี่ยแม่งก็ไปเคกับก้นกระทะกงเกงกงเกงกงเกงบอกให้พวกมึงดูเนี่ยกูวิ่งมาไกลแล้วแม่งยังยิงกูโดนอีกเหรอเนี่ยไอ้ตัดแม่งกูวิ่งวิ่งหนี
เออ